เอามาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด็กน้อยเตะบอลกันเด็กน้อยนักเรียน โนนฐานะใหญ่กับบ้านโนนฐานะ ตอนนี้ก็ ยังเสมอกันอยู่0-0เด็กน้อยอีหลีครับ <laughs> โอ้ลูกบอลก็อยู่หุ่นละมุมไกลๆหุ่น เตะข้ามไปข้ามมา ย้อนหน้าย้อนหลังอยู่เอา บักนี่ละใหญ่ก็มูเนี่ย <laughs> คงเลงคงเลงมาแล้วเอา บ้านโนนธาตุสีฟ้าเด้อพี่น้อง บ้านโนนฐานะสีม่วง ไปแล้วเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอาเรียบร้อยโอ้ยมาได้ยิงซ้ำ
เชิง เข้าทางหน้าประตู
มึงก็ตั้งหลักดีๆนะค่อยเตะเอาไปเตะมุมแล้ว
ตั้งหลักกันก่อน
บ่ต้องเตะไปไกลส่งไอ้โม่เนี่ย เอาได้ยิงได้ให้ลูกละลอยแล้ว
กล้า
อันนี้ลูกกัญญาตัวเนี่ย
โยนเข้าไป
ยังเราเนี่ยกองเชียร์เนี่ย เอากองเชียร์วันโน้นฐานะตัวเนี่ย
เชื่อนนทนะ
โอ้ยฮา เอาอย่าห่วงไหลลาคอสิแตกเนี่ย
เกลียดขนาดเลย
ผู้ใดยิงเข่าเมาเลยลูกละลอยแล้วเอาเตะมุมเตะมุม เอานนทาไปเตะมุมแล้ว ก็เตะไปแห้งๆเนี่ย อันนี้ผู้ใดเนี่ยบิ๊กบิ๊กหลานยายเก่าตัวเนี่ย เปิดขึ้นสูงๆเอาเร็ว นนทดาตัดบอลไปได้ครับตอนนี้เลี้ยงลงคอยไปแล้วแลนเอ้า เจอแบ็กนนทาสกัดไว้ คือพอมึงรู้บักเหนียว เตะแข้งคือพอมึงเลย สลัดสลัดเนี่ยเอา ไปแล้ววานเหนียว ผู้เสือมีแต่บักไงคือลงเตะวะ ฮะ
เครื่องหลัง
เครื่องหลังวะ เอาไปนั่งเชียร์แล้วห้องแห้งแล้ว เอาเร็วเร็ว
ออกต้นเข้ามา
อย่าอยู่ใกล้กันแม่ล่ะ <laughs> เอานนทนาสกัดออกไปเอา บอผ่านแล้วบิ๊กเปิดน้อยๆเปิดได้ค่อยเอา ไปแล้วเอายิงลูกกันยาวโอ้ยมึงก่อออกขางไว้ยังพี่โอ้ย
ยับลงมาอีก
ยิงเต็มคอเลย ละเอา
แต่เข่าคนเจ้าหนึ่ง
เอา เป็นแผนปลาลูกคอกครับผมบอลชุดนี้ บอลต้องห่วงครับผม เอาเปิดมาแล้วเอา
แม่ล็อกยิงแม่ยิง
ยิงเอาเขาว่า ยิงเขาว่าย้ายพันนะ เจ้าสิแล่นเข้าประตูเนี่ยนะ โอ้ย เจ้าเป็นยังคือไม่จับประตูเขาไว้
ซิ่งบ้านอื่นเนาะ ซิ่งกับบ้านนี้
กองเชียร์วันนนทาดนายใหญ่เนาะ
ไปเลย
เอามาอีกแล้วครับลูกบอลนะเอา
เอาบอกไปวันออกแล้ว
เอาครับผมโอ้กองเชียร์บ้านเฮามาหลายอยู่
เตะออกเลยเข้าน่ะ ไปบอลออก
เอารถฮะ มาถ่ายกองเชียร์วันนี้
เบิ่งบรรยากาศกองเชียร์ก็ได้วันนี้นะแต่ละคนมาเชียร์ลูกอยู่
เอามาตากกันมาบ่
มึงก็บ่ลงน้ำโมเนี่ยบอกเนี่ยฮะ
ขายของ
ขายของกันไปเอา อัดเข้ามาแห้งเลยเอา
มันก็เสร็จแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว เอาโน้นท่าสกัดขึ้นมาอีกแล้ว ยิง เอาประตูล้มลุกคลุกคลานเลยลูกนี่ กรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับเอาไปพักกินน้ำกินท่ากันบ้างละ บัดนี้บ้านโนนธาตุสิแลนลงคอยเด้ระวังดีๆนะบ้านโนนธานานะ บ้านโนนธาตุแลนลงคอยเด้อบาดเนี่ย
บ้านมาหาผู้สาวกัน
นะ
แล้วมาหาไผ
นะเอาละเอาบ้านโนนธานาตัวเนี่ย บ้านโนนธาตุสิแลนลงคอยเด้อบาดเนี่ย สิได้ไปตั้งท่าทายพุ่นละบาดเนี่ย
ต้องไปตั้งท่าญี่ปุ่นฟันเขาเห็นอย่าง
สนาบ่ไหนเสียกันเลยฮะความซอยเล็กน้อย ย้ายลงมาอยู่พุ่นเด้อวันเนี่ย ฮะ พุ่นนะบอลที่ไปกองกันพุ่นละวันนี้มันแลนขึ้นโน้นเอาไว้ดอกโน้นนั่นนะ ฮะ ไทยบ้านนี่ละ ฮะ เจ้าคือบ่ลงไปเตะแทนลูกหลานนะตนะ ออกเสียคักละ เตะอัดมันเลยมันจุกมันก็แล่นหนีเท่านั้นละ ผู้ใดยิงเข่ามาเอาลูกละลอยนะ หนีรอด จำไม่ได้
อยากได้เงินตัวตรงๆอันนี้มันเป็นทีมเนี่ย
เตะแห้งๆอัดมันรอดเดี๋ยวมันก็แล่นหนี มันตัวน้อยๆนึงนะ อัดเข้าไปหน้าประตูอย่างเดียว
โยนไปหน้า
บอลซ้ำนี่มันรับบ่อยู่ดอกโยนเข้าหน้าประตูโยนใส่ประตูเข้าไป บ่ต้องไปลีลาหลาย นี่บอกกองเชียร์นะ ได้เหรียญทองกันแล้วเนี่ย ฮะ
ได้บอลเล่บอลเล่ซ้ายตะกร้อซ้าย
ไปชิงใส่บัดเนี่ย
เลี้ยวบอลวงซ้ายก่อน มองคาแลน
อ๋อ
เดี๋ยวห้องเชียร์ของก่อน พูดไปให้พูด
นะฟุตบอลบ่
พูด
มาสัมภาษณ์โค้ชก่อนนี่ได้โค้ช พี่หนาพี่ตาไปเลย ยิงมันได้แล้วสัว เตะเข้าไปหน้าประตูมันเลย ยิงเข้าไปหน้าประตูมัน ใส่บักไดซื้อต้นกล้านะ ฮะ
เส้นกับนักเรียนนี่ตาบัก เดี๋ยวครับ
บักนี่บ่ ลูกบักกันย่านบ่
ครับบักต้นกล้า
แล้วกัน นนทาสู้ๆแล้ว แลนลงค่อยแลนลงไปมาเนี่ย กองเชียร์แม่สุดยอดเลยวะ อะไร
โอ๊ย
เชียร์ผู้ใดเนี่ย ฮะ เชียร์นนทา เชียร์ไอ้ใหญ่ เชียร์ไอ้โน่ผู้ใดน้อยไอ้โน่พอดีเนาะ เชียร์ไอ้โน่พอถึง3 คนบ่เนี่ย
อันนี้ไอ้กัปตัน
ไอ้กัปตันไอ้โน่
ไม่ต้องสู้
จ้าตัวสำรองนะ มึงมันใส่เกลือมนะตะละวากนะ ยิงแห้งเตะเข้ามาหน้าประตูเอา1-0ครับ บิ๊กยิงเข้าไปแล้ว หลานยายกาวหลานยายกาวยิงเข้าไปแล้ว 1-0เอาแล้วออกมา เอาเริ่มเกมต่อครับผม
คุณครูสุธามาศบอกว่าลูกละ100 บาทนะคะได้ไปแล้ว100 บาทเดี๋ยวคุณครูจะรับไปแทนนะคะ
ไปแล้วครับ เอา ไปเลยนี่บอกต้นกล้านะ เอา ต้นกล้าบิ๊กเล่นเข่าขากันเลย
500 บาทค่ะพี่มอส 1,000 ใครก็ได้ยิงเข้าค่ะคุณครูให้กินด้วยค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว ข้ามคานไปน้อยเดียวโอ้ยเกือบ มาเลยครับเนี่ย แม่นนาลงไปกรรมการเลย นนทนายังจับบอลได้อยู่เนาะลำเลียงบอลขึ้นไป ครับผมออกคางแล้วบอลนี่นนทนา ได้ทุ่มบอล
เอาผู้หญิงเขาวะ เอาผู้หญิงเขาแทนตอนนี้ สองคนเหมือนกัน
เอาครับผมเอา
โอ้
ตะลุยลงไปนนทาดแย่งบอลมาได้ครับผมเปิดออกคางไปทางซ้ายแล้วตอนนี้ โอ้โห ส่งกลับไปหน้าประตูเอาเฟรมจัดเลยหนักเลยลูกนี้
ข้างหน้าย่างเดียวลูก
อัดเข้าไปโอ้ ขามคานไปนิดนึงครับผม เกือบสูสีกับเดวิดเบคแฮมนนทาตามจับบอลได้อ้าวไป
พี่มอสสู้ๆพี่มอสคะอัดฉีดลูกละ
โอ้โหหลอกหลอก
1,000 นะคะ
อ้าว
คุณยายให้ลูกละ 1,000 นะคะ
พี่มอดครับผู้ใดน้อมอดเนาะวันนี้เนาะ คุณยายให้ลูก1,000สงสัยที่บ้านไหนไงล่ะเนี่ย
เอามอสวิ่งนะคะพี่มอสต้องทำให้ได้1
มันคือบ่ลงเลยบางเนี่ยฮะ
ลูก 1,000 บาทนะคะพี่มอส
เอากองเชียร์เลยอ่ะเชียร์เชียร์ ไปแล้วครับนนทาดเปิดเข้าไปข้างใน อ้าวยังจับบอลได้อยู่ครับนนทาด นนทาด อ้าวหมอนี่เป็นยังคือเอาแต่ขึ้นหลังแค่เนี่ย เอานนทาสกัดขึ้นครับ ตอนนี้เล่นแบบว่าเอาลูกโด่งๆไว้ครับ <laughs> วิกกระมงเอานนสนะสกัดได้ตอนนี้ ออกข้างมาแล้วเป็นไงครับเอาลงไปอีกแล้วครับผมเอาได้บ่ได้บ่ลูกนี่เอา
พี่มอสพี่โอ๊ตเอาเลยค่ะ
2-0ไปแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ 500 บาทค่ะพี่โอ๊ตได้แล้วค่ะกับคุณครูหนึ่งอีก100
ผู้ใดเนาะยกมือแลนทะเลทะเล
บาทค่ะ
พี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ต
สรุปคุณโอ๊ตได้ไปแล้ว600 บาทค่ะ
โอ๊ตได้ไปครับ
โอ๊ต
100 บาทเด้อทั้งนี้ อ้าวแบ็คผู้เดียวกับศูนย์หนาเขาเอาโยบอกเฟรมมึงเหรอ <laughs> เอาเฟรมเอาโยมึงเหรอ เอา ขึ้นไปซอยกันนะ เอา เกือบเขาเอาไปยิงได้ครับโอ้ย นนทาดเอาบอลลงมาแล้ววันนี้ว่างเลยครับวันนี้เอา 2-0แล้วครับ
เข้าไหมคะ เข้าไหมคะ อ้าวใครเตะเข้ายกมือค่ะ
ยกมือขึ้น เล่นนะ
แบงค์พันอยู่ค่ะ มอดเอ้ย
นนทาสกัดได้คือกัน
มอดยายตกเลยเด้อมอดเด้อ คุณยายควักตังแบงค์พันออกมาแล้วค่ะมอด
อ้าวบ่มีอย่างเกิดขึ้นครับผม นนทาดเก็บบอลได้คือเก่าแล้วป3ที่ต้นกล้าแล้วไปแล้วบาดนี้
นนทาดรอพี่มอสนะคะพี่มอส ลูกละ 1,000 พี่โอ๊ตลูกละ500 บาทนะคะคนอื่นอีกนะคะผอ.ปลาก็จะให้อีกนะคะนักกีฬาบ้านนนทาดนะคะ
บอลออกหลังไปครับผมเป็นนนทนะได้ตั้งเตะขึ้นมากัปตันจับบอลได้ยิงอ้าวประตูปัดออกมาครับลูกนี้
ออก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 
ออกข้างครับนนทาได้ทุ่ม เขาทากระโมไว้บิ๊กซี่เนี่ย
ให้ใกล้ๆให้ใกล้ๆ
ทุ่มมาแล้วครับ ให้กับลูกเสือลูกเสือสกัดเข้าไป เอา
เอานี่เอิด ไอ้โตเตะเตะ
ตรงนี้อ้าวประตูรับไปได้ครับนนทนะเปิดบอลออกมาไหม ยังบอผ่านคือเขาครับนนทาสกัดได้
ไอ้ผู้สกัด
เอา
ไอ้ตาไอ้ตา
มันซื้ออย่างซื้อผู้บอลพันนะ
ลูกเสือ ลูกเสือ
อ้าว บอลยังปวนเปลี่ยนอยู่นะนนทานะเนาะ ยิงเข้าไปออกข้างครับลูกนี้ เป็นนนทานะได้เป็นไฟทุ่มลูก อ่ะ สกัดขึ้นมาอยู่เอาตอนนี้ยังเป็น อ้าว
เออเออ
ออกข้างไปแล้วครับฐานะนนทนะลำเลียงบอลขึ้นมาเอาขึ้นมาได้สูงเติมครับงวดนี้เอา ขึ้นไปแล้วศูนย์นะ เอา ไปแล้วครับบาทนี้
ไปไป
นนทานะเอา
นนทานะไป
รถเอาขึ้นไปแล้วครับนนทานะเอา
นนทานะ
อ้าวบอผ่านเฟรมครับ
สกัดได้น้ำไอ้ฟิล์ม
เฟรมสกัดไว้ได้ที่เขา เปิดออกมายังนนทานะยังสกัดที่เขาอยู่
นนทานะเตะกับตันไป
อ้าวนนทาได้บอลแล้วครับบาทนี้
ไอ้ปิ๊ก
มาหาบิ๊กซี่แล้วครับไปแล้วบาทนี้เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ทรงคือเอ้า ลูกนี้ยิงได้ปะเอ้า โอ้ยออกขางอีกแล้ว
ตกสะ ตกสะ
ยิงเอาแห้งครับผม
ตกสะแล้ว
มอสพี่มอสครูลุ้นอยู่ค่ะไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ยิงขามข้านไปยิงเอาแห้งเลย
เดี๋ยวคุณยายกระโดดลุกขึ้นดีใจอย่างขนาดค่ะพี่มอส
<laughs> ยิงออกขางอย่างเดียวเลย อ๋อนนทานะนนทานะกินน้ำอยู่ไหวปะเนาะงานเนี่ยเอาอีกจักลูกด้วย
นนฐานะนะคะ
นนทนะเล่นบอลแล้วโอ้ยนักกีฬานะครับเอา
ผอ.รันจวนให้ลูกละ 100 บาทเช่นกันนะคะนนฐานะค่ะ
กับตันได้ครับตอนนี้บิ๊กซี่ไปแล้วเอา
เอา100 บาทไม่ได้ผอ.รันจวนบอกให้ 500ไปเลยค่ะนนฐานะ
นนฐานะตัน ตันไว้
อ้าวอ้าว
บิ๊กซีไป
อ้าว
สกัดสกัด โอ้ไปประกาศให้เนี่ยมันจันชีวิตทัศนศึกษาโรงเรียนนนทา
โอ้ อ้าว ซุยไปน้อยเดียวครับผม ว่าอยากได้เงินยาย 1,000 บาทยายว่าสิให้
ไปคุณครูให้อีก 100 บาทนะคะ
แม่นผู้ใดล่ะเป็นประตู
ต่อ
ฮะฮะ
1,100 บาท
โอ้
อันนี้จากคุณครูประจำ
นางเหรียญเสยเลย
นะคะ
<laughs> ตอนนี้ บอลยังอยู่กับโนนธาตุเอา เตะเข้าไปแห้งๆครับเตะไปแห้งๆ โนนธานะสกัดออกมาครับ บอลวันนี้ไปใส่ครับตอนนี้ ป่วนเปลี่ยนอยู่นี่ละ หน้าประตูวันโนนฐานะนี่ละ เอาแผนปลาลูกคอกลุ่มเข้าไป
แจ้
อ้าว
งไปสตาฟโค้ชโนนธาตุนาอ้ายใหญ่วิทยานะคะถ้าให้คุณไผ่เข้าไปแล้วคุณไผ่เตะเข้าลูกละ2,000 บาทค่ะ
ลูกนี้ลำนาแล้วครับ100 เมตรเลย ไปแล้ว อ้าว อึ๊บ
เอาพี่เฟรมค่ะพี่เฟรมอย่าหนีนะคะ
เฟรมสบายก็โม แบกบอลมาไปฮอดเลย ประตูนนทานนอนรับไปแล้วเดี๋ยวนี้
ไปพี่มอสค่ะไปค่ะอยู่ไหนพี่มอสพี่มอสอยู่ไหนพี่มอสพี่ส่งพี่มอสด้วยค่ะ
โอ๊ตเปิดมา
เอามอสค่ะมอสมอสลุยมอส
เลยไป
เอาชนเสา <laughs> ยังว่าเขาอีกชนเสาอีกครับ เปิดเข้ามาอีก ยังว่าไปใส่ครับตอนนี้
มอสค่ะมอสพี่มอสค่ะพี่มอสเอาใครอีกใคร
เข้ามือประตูนนทนะ เปิดยาวขึ้นมาเลยเอ้ากองหน้า3ตัวเฟี้ยงมาอยู่ปะ
เอาพี่เฟรมค่ะ เฟรม
เอา
ไปตั้ง
โอ้โหมีขามหลอก
ฐานะนี่อนาคตไกลนะคะนี่มีแต่ปตั้งแต่ป.2 ป.3
โอ้โหสกัดออกมา
อันนี้มีตั้งแต่
นนทาทุ่มแล้วทุ่ม
หรือเปล่าคะอันนี้รอค่ะ
ทุ่มแล้ว ทุ่มให้บิ๊กแล้วทุ่มให้บิ๊กแล้ว หันละไปเลี้ยงเลยบิ๊กไป
โอ้
ไปเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
ป้องขาการเตะ ถึงฐานะ เตะถึงหัว นะ
เอาพี่มอสอยู่ไหนคะพี่มอสพี่มอสพี่มอส
เอา ออกหลังไปครับลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของนนทนะ
หมดเวลา
การแข่งขันครับสรุปผลเป็น
จบลงด้วยสกอร์นะคะ2-0
นนทาชนะไป 2-0
เชิญที่กลางสนามก่อนนะคะ นักกีฬาเชิญที่กลางสนามก่อนนะคะเก่งมากค่ะทั้งสองทีมโนนฐานะก็เก่งมากเลยค่ะ อนาคตไกลค่ะรออีก2 ปี 3 ปีนะคะโนนฐานะจะขึ้นมาเป็นที่